ข้อ สามสิบแปด ความประพฤติของเด็กชายสัจจะในข้อใดที่แสดงว่าได้นำเอาขันติโสรัจจะมาใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด ข้อ หนึ่ง พูดคุยกับเพื่อนๆอย่างสุภาพ ข้อ สอง ขยันหมั่นเพียรในการเรียนหนังสือ ข้อ สาม มีความซื่อสัตย์สุจริต ข้อ สี่ เมื่อถูกครูว่ากล่าวตักเตือนหรือทำโทษก็ไม่แสดงอาการโกรธเคือง อ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้ เขาถามว่าข้อใดได้นำคำว่าขันติโสรัจจะมาใช้ให้เป็นประโยชน์ น้องก็ต้องรู้จักก่อนถูกไหมว่าคำว่าขันติ โสรัจจะหมายความว่าอะไร คำว่าขันติโสรัจจะเนี่ยมีความหมายว่า ถ้ามันต้องแยกเป็นสองคำนะ คือแยกคำว่าขันติกับโสรัจจะ คำว่าขันติเนี่ยแปลว่าความ อดทนถูกไหม ส่วนคำว่าโสรัจจะล่ะ ส่วนคำว่าโสรัจจะแปลว่าความสงบเสงี่ยม มีอัธยาศัยที่ดีถูกปะ อัธยาศัยดี เพราะฉะนั้นถ้าน้องเข้าใจแล้วว่าคำว่าสุขันติโสรัจจะเนี่ยหมายถึงความอดทน ความมีอัธยาศัยที่ดีงาม เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องเอามาแปลความหมายว่ามันหมายถึงเรื่องอะไร ข้อหนึ่งพูดคุยกับเพื่อนๆอย่างสุภาพ คำว่าพูดคุยอย่างเพื่อนๆอย่างสุภาพนี่ไม่เกี่ยวถูกไหม เป็นเรื่องของมารยาทอย่างเดียว ส่วนข้อสองถ้าพูดถึงความขยันหมั่นเพียรจะต้องถึงพูดถึงพรหมวิหารสี่ถูกไหมที่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ไม่เกี่ยวกับเรื่องของขันติถูกไหมคะ เพราะขันติคือความอดทนแต่นี้คือความขยัน ส่วนข้อสามการซื่อสัตย์สุจริต ก็นึกถึงการปฏิบัติตามศีลห้าถูกไหม ถ้าเรามีความซื่อสัตย์สุจริตทำตามที่ไม่ไม่คดโกงใครก็จะไปสู่ความเจริญ แค่นี้ก็ยังไม่เกี่ยวกับขันติโสรัจจะ ส่วนข้อที่เกี่ยวกับขันติโสรัจจะคือข้อสี่เพราะเขาพูดว่าเมื่อถูกครูว่ากล่าวตักเตือนหรือทำโทษก็ไม่แสดงอาการโกรธเคือง แสดงว่าเมื่อถูกว่ากล่าวตักเตือนเนี่ย แสดงว่าเขาก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นถูกปะ และพอแสดงว่าไม่แสดงความโกรธเคืองแสดงว่าเขาก็อยู่ในความสงบ มีอัธยาศัยที่ดีถูกไหม เพราะฉะนั้นคำว่าขันติโสรัจจะเนี่ยนำมาใช้กับข้อสี่มากที่สุดคือ เมื่อถูกว่ากล่าวตักเตือนก็จะอดทน ไม่แสดงอาการโกรธเคืองใดๆนั่นเอง ฉะนั้นข้อที่ตอบข้อสี่นะคะ